ไมค์คู่ใจแม่ค้าออนไลน์ Hollyland Lark M ทู แม่ค้าออนไลน์ห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยฟ้าจะพามาแนะนำไอเทมที่จะช่วยทำให้การไลฟ์ขายของของเราเนี่ยดูเป็นมืออาชีพแล้วก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้น ทุกวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนๆก็มีการไลฟ์ขายของเยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าภาพและเสียงตรงนี้ก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบหลักๆ ที่จะมาทำให้การไลฟ์ขายของของเราเนี่ยดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น วันนี้ค่ะฟ้าก็เลยมีไอเทมที่จะมาแนะนำนั่นก็คือ Hollyland Lark M ทู ไมค์ Wireless ที่จะมาช่วยทำให้การไลฟ์ขายของของเราทั้ง flow แถมให้เสียงดีระดับสเตอริโอด้วยนะคะ แต่ข้อดีของเขาเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเขาดียังไง มาเดี๋ยวฟ้าจะเล่าให้ฟัง ขนาดที่เล็กเท่าเหรียญแถมยังเบากว่าใคร ด้วยขนาดของเขาเนี่ยที่เล็กเท่าเหรียญเลยนะคะ แถมเขายังเบาค่ะ น้ำหนักของเขาเพียงแค่ เก้า กรัมเท่านั้น ทำให้เวลาที่เราติดปกเสื้อหรือว่าติดตรงไหนเนี่ยก็ไม่เกะกะ เดี๋ยวฟ้าจะติดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลย ซึ่งหลังจากที่เราติดปกเสื้อนะคะ ก็ไม่ทำให้เสื้อของเราเนี่ยย้อยหรือว่าเสียทรงเลยค่ะ กด Record วิดีโอก็ได้ถ่ายภาพก็ได้ ที่ตัว ที เอ็กซ์ ของเวอร์ชันสมาร์ทโฟนเนี่ย นอกจากเขาจะทำหน้าที่เป็น ไมค์ Wireless แล้วนะคะ เขายังสามารถเป็นรีโมทคอนโทรล สามารถกด Record ก็ได้ถ่ายภาพก็ได้ด้วยค่ะ ซึ่งฟังก์ชันเนี่ยทำให้เราสะดวกไม่ต้องไปกด Record ที่สมาร์ทโฟนเลย วิธีทำก็ง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่เรากดที่ปุ่ม Noise Cancelling สองครั้งแบบนี้ค่ะ เท่านี้เราก็สามารถ Record วิดีโอก็ได้ถ่ายภาพก็ได้ ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าไม่เกี่ยวกับการไลฟ์สดใช่ไหมคะ ฟังก์ชันเนี่ยฟ้าคิดว่ามีประโยชน์เวลาที่เราอยากจะถ่ายรีวิวสินค้าค่ะ เราก็ไม่ต้องเสียเวลาไปกดที่สมาร์ทโฟนเลย มี Noise Reduction หมดกังวลเรื่องเสียงรบกวนไปได้เลย เวลาที่เราไลฟ์ขายของเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะไลฟ์ที่บ้านหรือว่าที่ร้านค้าใช่ไหมคะ ทำให้บางทีอาจจะเกิดเสียงรบกวน ไม่ว่าจะเป็นเสียงแอร์ เสียงพัดลม หรือว่าเสียงรถ แต่เวลาที่เราใช้ Lark M ทู เนี่ยเขาจะตัดเสียงรบกวนออกไปหมดเลยนะคะ ทำให้ลูกค้าได้ยินเสียงเราชัดเจน พร้อม เอฟ กันรัวๆเลยค่ะ ใช้งานได้ยาวไม่พลาดแม้ไลฟ์นานๆ Hollyland Lark M ทู เนี่ยเขาสามารถใช้งานได้ยาวนานต่อเนื่องถึง สิบ ชั่วโมงเลยนะคะ ต่อให้เราจะไลฟ์มาราธอนแค่ไหนเจ้าตัวเนี่ยเขาก็เอาอยู่ค่ะ เพียงแค่เราวางลงบนเคสชาร์จแบบนี้ค่ะ เขาก็ชาร์จพร้อมใช้งานในครั้งถัดไปได้ทันที ไม่พลาดโอกาสดีๆแน่นอนค่ะ สามารถไลฟ์พร้อมกันได้มากกว่า หนึ่ง ช่องทาง ในสมัยนี้เนี่ยช่องทางการไลฟ์ขายของก็มีมากมายหลายแพลตฟอร์มใช่ไหมคะ ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาก็เลือกทั้งโทรศัพท์มือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์ เพื่อไลฟ์พร้อมกันหลายๆช่องทางเลย ซึ่งเขาก็ต้องใช้ไมค์หลายๆชุด แต่อาจจะดูเกะกะใช่ไหมคะ ถ้าเรามีไมค์ติดเต็มตัวเยอะแยะเต็มไปหมด แต่ถ้าเราเลือก Hollyland Lark M ทู ชุดคอมโบเนี่ยเขาสามารถเชื่อมต่อได้ทีเดียวพร้อมกันถึง สาม ช่องทางเลยนะคะ ทำให้เราไม่ต้องติดไมค์เกะกะหลายๆตัวเลย Hollyland Lark M ทู ชุดเดียวเอาอยู่แน่นอนค่ะ มาพร้อมกับ accessory ในเซ็ตไม่ว่าจะเป็นเคสชาร์จ คลิปหนีบหรือว่าแม่เหล็ก และสายคล้องคอแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวฟ้าจะติดให้ดูนะคะ ติดแบบนี้เลย ซึ่งไอเทมเหล่านี้นะคะ จะมาเป็นตัวช่วยทำให้การทำงานของเราง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เขายังสามารถ control แล้วก็ตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชัน Lark Sound ได้ด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข้อดีของ Hollyland Lark M ทู ไมค์ Wireless ไซส์จิ๋วที่จะมาตอบโจทย์แม่ค้านักไลฟ์นะคะ ตัวช่วยที่จะทำให้การไลฟ์ขายของของเราเนี่ยดูน่าสนใจแล้วก็มืออาชีพมากยิ่งขึ้น ถ้าหากใครสนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อได้ที่ The Digital STM และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะคะ ก่อนจากกันในคลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง The Digital STM เอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาเราอัปเดตสินค้าหรือว่ามีอะไรใหม่ๆ จะได้รู้ก่อนใคร และถ้าหากใครมีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ